โอเคไหมสุขากูก็มันได้เป็นอีกทีทามนะคะเนาะงมันได้หอมเจอ่อนกูก็กว่าเพชรแคปพังนะคะคกูก็มันต้องหนังว่าเขาแค่เอาแคปพังเขากรวดตัดเป็นวิดีโอนะคะเราเป็นส่งนไหนเนะคะีคะกูก็เอ่อลายเทียมันตัวไงน่ะเนะ่ยคะเนาะกูก็เอาแค่แคปพังเข้าเสแล้วก็กวัดตัดต่อนี่นะคะเนาะกวัดต่อกันเื่านั้นให้มันเป็นแคปพังเป็นวิดีโอกว่าเ่นั้นนะคะเนาะงว่าลายเพชรมันต้องหในกว่าตัวจอกนนะะมกันขค่ะกุกก็ค่ะ แคบหางตัวเจ้าเก่าไรนี้ค่ะเนาะกูก็เนาะก็เขากลาดลิกอันื้อแคบหางส่วนในในนั้นค่ะเนาะเขากลาดลิกเลแต่ว่าสําหรับหอมเมื่อในหอมเจมส์สอนบัณกูก็เนี่ยก็หอมดีกว่าเอาแคบหางเนื้อ่าเหมือนจะบว่าเป็นพื้นหลังมันจะนั่ค่ะเอามาเต้นตังแคบหางในนั้นค่ะนะน้อหอมดีกว่าเอาแล้วในค่ะกูก็นี่เขากว่าในค่ะนาะอันนี้ค่ะมันก็จะเป็นแคบหางนะคะเนาะมันจะมีมากเนื้แอปของมันอยู่เยอะนะคะเนาะกูก็เนาะก็เขาก็มาเอาสมมุตินี่นะค่ะนาะมาเอาแคบหางหนึ่ สองสามอ่าเอาสักสี่เนี่ยค่ะเนาะกูก็เท่าก็เกระบ่ะอ่าก็ไม่เราก็กกากมามาอยู่เนินนาวิดีโอของเข่าเนี่ยค่ะนาะกูก็พวกมันกว้างแห้งหนามันยาวแห้งหนาเขาด้วยพันหมดเนี่ยก็เอามือเข้าสองอันนะคะเนาะมาเอาจู่กันต้นไหนค่ะกูก็มมน,น,นะคะสมมติว่าอันนี้เป็นแคบพังเนี่ยค่ะเนาะกูก็เราเป็นแคบพังเข้า,าน,ะะนี่นะคะเนาะฉากเส้นไหนเนาะ เป็นแคบทางเข้าเนี่ยเขาก็มันนิกเสออันแรกกลางมันได้ค่ะกูเกาะเนี่ยนอันดำๆเนี่ยเนีค่ะเนาะมันนิกเสอค่ะมันนิกเขากว่าเนี่ยค่ะเนาะเพราะมันนิกเขากว่าเนี่เนี่ยมันจะมาอันจังไหนเนี่ยค่ะเนาะเป็นฉากขึ้ได้เนี่ยค่ะอันแคลนกลางมันมดสนนั่นแหละค่ะเนาะมันเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยค่ะเนาะกูเกาะมันจะเป็นเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากเนี่ยค่ะเนาะอันอันเป็นแถบอันนี้เจอมดเลยเนี่ยค่ะกูเกาะไอ้เจอมดเลยค่ะอันนี่เนาะเขียวมาตุ้ยจ้ำกันค่ะว่าเขาตีกว่าเลือกอันเนไหนดีเนี่ เออ่คาเตะมาเอาเอาันในน,น,น,นนี่ค่ะน้องก็เตะมาเอาฉากในก็แล้วกันเนาะก็ไปกอซ้อมกันค่ะเขาเกลือซึ่งเขาก็นเกเสานั่นเลยค่ะน้องกูก็นี่ค่ะเอาเกลือหนึ่งปัดบนึงหนึ่งปัดบองคือมันจะมีปั้นนั่นเลยค่ะเนอะคาที่เอาโดยหนึ่งปัดบนึงนะคะนคะนนคะ อ่าป้อนหนังปัดนึงเนี่ยมันก็ตะเพาแห้งหน่อยนี่ยคะเนาะฉากมันน่ะมันเหมือนเจองว่ามันยุคขึ้นยุคลงเนี่ยไหนมันเพาหน่อยนี่ค่ะเนาะว่ามันเพาหน่อยเนี่ยเขาก็มาเลิกอันตั้งเตอเนี่ยค่ะอันตีมีน้ำปัดเนี่ยนะคะเนาะอันจะได้เนี่ยค่ะตีมีน้ำปัดมันเนี่ยค่ะเนาะเอ่อเขาจะเอาเพาเนี่ยเอาเทิ้งเนี่ยเนี่ยมันก็ไล่เนี่ยนะคะนะคะป้อนเอากว่าน้ำปัดนึ่งเนก็ป้อนเอากว่ารดังเนี่ยค่ะเอาเรือนก่อนดังมันเพาร์แห้งหน่อยเนหี่ยนค่ะเนาะเนาะ เขาก็มาเอาหมอกสองนะคะเพราะซองเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนนั่นแหละนะคะเนาะเออมันก็จะเปลี่ยนแั้ก็อิดก็มิดซะหน่นะคะถ้าแทงแค่พางแทงอันนึงแค่พางต่อๆไปเนี่ยก็เฮ็ดเหมือนกันซะหน่อยนะค่ะเนาะก็มันนิสเซออันลำๆนะคะเนาะเขาก็ใครเลอันมิ้วเลอร์เนี่ยก็ไม่หอมเลยมาเอาอันไหนนะค่ะอันไหนลึกไายมดเนี่ยค่ะเนาะกูก็อันที่มันเตรียมไวหน่อบัดหนึ่งหน่อปัดสองแล้วเลืกลามดเนี่ยค่ะเขาก็มาเอาหอมได้เอาอ่าลองหน่อปัดหนึ่ง อ่าแนมนก็จะจะลายแทงมิลนะคะนกก็เออมันเพอร์แท่งหนานะมันแบบป no ื๊ดแรงกว่าเพอรัจะหนาะเขาก็มาข้าอินอ่าเฮ็ดอ่าแล้วแต่ความเกลียดนะะนกก็อันนี้หอมจะเอาหมกประมาณไหนเนี่ยค่ะนกุก็เนาะโอเคอนนี้หอมจะเอาหมกประมาณไหนเนี่ยเนาะก็แม่แล้วก็แทงอันนึงเขาก็มาเฮ็ดเหมือนเก่าค่ะอันไหนเนี่ยค่ะน้อเขาจะรู้ก็อ่านลองอันไหนจะรู้เปลี่ยนเจ้าถึงฟอง อ่าอันนี้มันก็ดจะยืดกว่านั่นนะเนาะก็่อนเนาะก็มาเฮ็ดแท้งที่ในในขนาดหมอกอ่าโอเคมันพป๊ะเขาแห้งเลยนั่นแหละมาค่ะแล้วก็มาตุ้ยจมกันค่ะเนาะนี่ค่ะโอ้อันนี้พป๊แค่พังมันหึงน่ะในหเอาก็มาเลินนั่นแหละกูก็มาเลินนั่นแหละให้มันปั๊ดปัดอิดเนี่ยนั่นแหละเนาะให้มันจะเปลี่ยนฉากมันอิดนี่ค่ะเนาะนั่นแะ นี่มันก็จะตืดๆๆๆๆแต่กว่าไดงแค่ทางอ่านะคะกุ๊กมันก็จะเป็นประมาณไหนนะคะนกุ๊กเนาะมันก็จะไหลดังไหนนะคะก็ไม่พอเขาใครเสิร์ฟป้าคว่มเหศิงรดนตีเนี่ยกว่าที่เก่านะคะเนาะมันจะหนังซ้อนไว้ตีคลิปตีเล่านะคะเนาะกุกกแล้วก็มาเนสแผ่นเสียงนะคะมาตีเสียงนะคะเนาะนี่เขากว่านะคะแล้วก็มาเอาเอ่อใครายเพลงสั้นไหนเพลงยาวเนี่ยก็มาลึกแถบในนะคะเนาะกุ๊กมันมีหมดอะค่ะ ควมจะเอาเพลงสั้นเลี่ยค่ะเนาะแล้วก็มาเลิกตั้งในเนี่ยค่ะกูก้นเนยค่ะมาเลิกตั้งในนี่นี่นาทีมันจะอยู่ตั้งในค่ะเนาะความจะเอาเสียงเนี่ยสมมติวราเอาเสียงในเนี่ยก็เล็กสติอปปองนะคะ่ะก็จะไรคลิปประมาณในเนี่ยค่ะเรากูก้ก็เลยร้องกันค่ะ ง่ายดีเต้นอะกมแล้วก็มันง่ายง่ายก็เนี่ยค่ะนะมันมีหยาบในขนาดน้อะแอปในคือหอมเจิกเมียวนะคะแล้วกูก็มันคือเจ้าไลฟี่ในนั้นขนะเนาะเอฟเฟกต์มันเอฟเฟกต์มันต่างๆเท่านั้นะคะเนาะมันเจ้าไลฟี่หนำหนักในค่ะเนาดกูก็เจ้าฟีได้นำหนักต้องหลดชิงเงินนะคะกูก็ไอนื้แอปในมันดีเต้นเนี่ยค่ะเนาะมาให้เราได้ตัดคลิปลงกว่านเนื้อดิจิตอลนื้แอปอีช่างต่างๆอที่เราเล่ยนเท่านั้นนะคะแล้วไลค์คุมโยนะคะเนาะกูก็เทค่ะ ได้จ้อมกันในนะคันนาะกูก็ติดคันตัดต่อไว้ในคันะ